พอแล้วอันนี้เราก็เป็นความรู้ของเราว่าเราปกติเราก็จะเป็นไงคะถ้าเราขนสินค้าเราก็จะบอกว่าน้ำหนักเท่าไหร่ใส่กี่กล่องโหลดเท่าไหร่ใช่ไหมอันนี้เป็นถ้าเป็นสัตว์เราจะต้องทำอะไรบ้างมันก็มีสินค้าเกษตรไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องที่เราจะต้อง สอบที่เราจะต้องไปอ่านนะไปอ่านนะคะข้อสอบ70ข้ออาจารย์ว่าไม่ยากแต่ว่าต้องทำไมคะ อ่านทีนี้อ่านเนี่ยบางประเด็นเนี่ยนะคะเราก็อาจจะต้องอะไรอะรวบรวมแบบยังไงสรุปเป็นความคิดของเราเองว่าอันเนี้ยนะ เรื่องเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะคะ บางหัวข้อก็อาจจะมีรายละเอียดย่อยๆที่เคยพูดอธิบายไปนะถ้าเราจดเพิ่มเติมไปนะคะ ก็มีหลายแบบนะข้อสอบเป็นข้อกาทั้งหมด70ข้อนะคะมีเวลาสอบ1ชั่วโมง15นาทีทำทันไหม1ชั่วโมง15นาทีให้ชั่วโมงครึ่งโดยเฉลี่ย70ข้อสมมติว่าอาจารย์คิดที่ข้อละนาทีอาจจะมีทั้งข้อที่ทำช้าทำเร็วนะคะ1ชั่วโมงครึ่งสอบ9โมงวันที่26ห้องนี้นะคะตอนเช้าปุ๊บทุกคนก็มาอยู่ห้องนี้แต่ยังไม่ต้องเข้านะนั่งรออยู่หน้าห้องก่อนนะคะแล้วก็ดูหมายเลขของตัวเองนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าห้อง สอบ26วันอังคารที่26กุมภาพันธ์นะคะ9โมงเช้าห้อง 2-107 ทีนี้หนังสือที่เราจะต้องไปอ่านนะคะอ่านตรงไหนบ้าง เริ่มจากบทที่1สไลด์ที่4กับ5นะคะเป็นเรื่องของความสำคัญของสินค้าเกษตรนะสินค้าเกษตรนะคะมีความสำคัญ4ด้าน เสร็จแล้วก็เป็นเรื่องของ องค์ประกอบของธุรกิจการเกษตรนะคะเราจะโฟกัสที่ฝ่ายดำเนินการใช่ไหมคะฝ่ายดำเนินการสไลด์ที่6เนี่ยจะมีทั้งหมด4ฝ่ายใช่ไหมคะ4ฝ่ายก็จะมีรายละเอียดตั้งแต่สไลด์ที่7นะคะ ถึง9 7ถึง9นะคะเราก็ไปอ่านสไลด์ที่7ถึง9นะคะเสร็จแล้วก็มาดูที่สไลด์ที่11สไลด์ที่11เป็นลักษณะของ อุตสาหกรรมเกษตรนะลักษณะของอุตสาหกรรมเกษตรสินค้าเกษตรมันเป็นยังไงนะคะอุตสาหกรรมนี้นะคะ แล้วก็มาดูสไลด์ที่14ค่ะ เป็น รูปแบบของธุรกิจการเกษตรในประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะเขาก็จะมองเรื่องอะไรบ้างสำคัญอันดับ 1 2 3 4 ของเขานะของไทยก็คืออะไรคะปัจจัยการผลิตเสร็จแล้วก็มาผลิตแปรรูปแล้วก็ไปจัดจำหน่ายใช่ไหมคะแต่ว่าต่างประเทศประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็จะมองเรื่องของอะไรคะการจัดจำหน่ายก่อนแล้วก็ค่อยแบกย้อนกลับเดี๋ยวเราก็ไปอ่านรายละเอียดดูนะคะแล้วก็มาดูที่สภาวะแวดล้อมภายนอกกับภายในนะคะสไลด์ที่ 16 กับ 17 ข้อได้เปรียบกับข้อเสียเปรียบนะคะของ เกษตรไทยนะคะสไลด์ที่ 18 ถึง 19 18 กับ 19 แล้วก็มาเรื่องของทิศทางการเกษตรไทยนะคะสไลด์ที่ 22 กับ 23 ค่ะ อันนี้บทที่ 1 มันอาจจะเหมือนดูเยอะนะแต่ไม่เยอะเนาะเพราะว่าบทหนึ่งเรามีแค่ 20 กว่าแผ่นเองนะคะ อันนี้ก็คัดมาแล้วอย่าบอกว่าเหมือนอ่านทุกหน้านะก็คือต้องเทียบกับปริมาณรวมนะปริมาณรวมมีอยู่ 23 สไลด์อย่างเงี้ยนะไม่ได้เยอะมากนะคะบทที่ 2เริ่มต้นที่หลักของการจัดหาสินค้าเกษตรนะคะสไลด์ที่ 5 กับ 6 5 กับ 6 มีจดกันไว้บ้างปะเนี่ยหรือฟังเพลินๆดีค่ะเพลินๆดี เดี๋ยวลองไปดูนะ รายละเอียดดูนะคะ 5 กับ 6 แล้วก็มาสไลด์ที่ 9 ค่ะ 9 เนี่ยจะเป็นเรื่องของ supply chain positioning model ใช่ไหมคะที่เราจะมีลักษณะของสินค้าเกษตรที่เราเรียนไปวันนั้นว่าอะไรคะ ความสำคัญต่ำความซับซ้อนต่ำความสำคัญสูงความซับซ้อนสูงนะคะตรงนี้ให้เราอ่านตั้งแต่สไลด์ที่ 9 ไปจนถึง 12 นะ 9 ถึง 12 นะคะสไลด์ที่ 12 เนี่ยมันจะมีบอกว่าถ้าความสำคัญด้วยกันทั้งคู่นะคะมีความสำคัญสูงมีความซับซ้อนสูงต้องบริหารจัดการยังไงนะคะให้เราอ่านในตารางนี้ด้วยนะคะตารางหน้า 12 เนี่ยแล้วก็มาหน้า 16 ค่ะสไลด์ที่ 16อะค่ะเป็นวิธีการจัดหาสินค้าเกษตรนะเราไปซื้อโดยตรงหรือเราทำ contract farming นะคะหรือเราใช้ซื้อจากโครงการของรัฐนะมีทั้งหมด 5 วิธีการเสร็จแล้วก็มาดูที่สไลด์ที่ 18 นะคะเป็นปัจจัยที่มันมีผลกับการที่เราจะต้องจัดหาสินค้าเกษตรเราต้องดูเรื่องอะไรบ้างนะคะแล้วแต่ละเรื่องนี้มันส่งผลยังไงนะสไลด์ที่ 18 นะคะ ลักษณะของการจัดหาสินค้าเกษตรเนาะอันนี้เราต้องอ่านแล้วก็ไปสรุปของเราเองเนาะว่าเมนของแต่ละรูปแบบอะค่ะบอกทั้งหมดเลยค้าส่งแปรรูปนะคะส่งออกที่เป็นอาหารแล้วก็ไม่ใช่อาหารเริ่มต้นที่สไลด์ที่ 19 ถึง 23เราก็ต้องไป ประมวลเอาเองนะไปทำความแตกต่างเอาเองนะว่าถ้าเป็นค้าส่งลักษณะมันเป็นยังไงวิธีการความสัมพันธ์ในรายละเอียดพวกนี้นะคะ ไปอ่านมานะข้อสอบไม่ยากเลยนะถ้าอ่านหนังสือนะห้ามบอกว่าโอ้ยากจังเลยค่ะหนูเลือกไม่ถูกเลยอาจารย์ว่าออกไม่ยากแต่ว่าอ่านผิวๆก็ไม่ได้นะหมายถึงสอบพรุ่งนี้ใช่ไหมเดี๋ยวอ่านเริ่มต้นอ่านคืนนี้นะคะ คืออย่างนี้ข้อสอบเนี่ยมันสอบผ่านระบบออนไลน์ที่เราจะสอบเพราะฉะนั้น สมองเราเนี่ยเราจะเรียงมาที่เราอ่านใช่ไหมบทที่1 2 3 4 5แต่ข้อสอบมันเป็นข้อสอบที่มันจะแรนดอมข้อไหนก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นบางทีโผล่มาอ้าวบทที่5มาก่อนเหรอเพราะฉะนั้นเราต้องแม่นนิดนึงเนาะหมายถึงว่าต้องจำได้นิดนึงนะคะลักษณะจะเป็นแบบนี้ อย่าอ่านก่อนมาสอบนะเดี๋ยวทำไม่ได้นะคะเมื่อกี้ถึงหน้า23แล้วใช่ไหมคะบทที่2จบแล้วค่ะทีนี้มาบทที่3บทที่3นะคะ สไลด์ที่3นะคะเป็นเรื่องของสินค้าเกษตรใช่ไหมคะวันนั้นที่เราเรียนไปมีแบบขั้นปฐมกับที่แปรรูปนะคะเราก็ ไป อ่านในนี้แหละค่ะนะมันมีคำถามคำตอบอยู่นะไปท่องมานะคะไปจำมาให้ได้ แล้วก็ความสำคัญของสินค้าเกษตรนะคะสไลด์ที่4กับ5 4กับ5นะคะ ทีนี้ลักษณะของการผลิตสินค้าเกษตรนะคะ สไลด์ที่9นะคะสไลด์ที่9อันนี้สไลด์ที่9ก็คือเราแบ่งเป็นการผลิตเชิงเดี่ยวกับเชิงผสมเนาะเราไปดูเชิงเดี่ยวเป็นยังไงเชิงผสมเป็นยังไงนะคะแล้วก็สไลด์ที่10นะคะ มีการทำการเกษตรแบบที่เน้นผลผลิตนะเราเรียกว่าการเกษตรกระแสหลักกับแบบยั่งยืนเนาะยั่งยืนนะคะของสไลด์ที่10เนี่ยมันก็จะมีแยกย่อยไปอีกนะคะก็คือสไลด์ที่11กับ12นะการทำการเกษตรแบบยั่งยืนมีอีก5รูปแบบนะคะอ่านด้วยนะสไลด์ที่11กับ12เสร็จแล้วก็มาอ่านที่สไลด์ที่14นะคะ14เป็นประเภทของผลผลิตพืชนะก็มีหลายประเภทเลยนะคะ ตั้งแต่สไลด์ที่14ถึง15 14กับ15นะคะผลผลิตทนทานเป็นยังไงนะคะผลผลิตพืชสวนพืชไร่พืชสมุนไพรนะคะอะไรเป็นตัวอย่างบ้างของผลผลิตเหล่านี้นะ แล้วก็มาดูเรื่องของการจัดการผลผลิตหลังการเก็บเกี่ยวสไลด์ที่18นะคะ18ถึง20หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้วอะค่ะมันจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ หรือบางอย่างลักษณะของพืชบางชนิดมันจะมีเฉพาะเลยว่าอันนี้เอามาแล้วต้องทำอะไรลองอ่านดูนะเมื่อกี้ก็ใบๆนิดนึงนะก็ท่องๆมานะคะ แล้วก็เสร็จแล้ว มาที่สไลด์สุดท้ายของบทที่3เลยค่ะสไลด์ที่31บทที่4ค่ะ บทที่4ดูที่สถานที่เก็บรักษาสินค้าเกษตรนะคะสไลด์ที่5 6 7 ใช่ไหมคะ 8 จริงๆมันก็คือที่มีเนื้อหาให้เราอ่านก็คือ 5 กับ 8 แต่ 6 กับ 7 ก็เป็นรูปประกอบความเข้าใจนะคะ ดูซิประเภทของสถานที่เก็บนะคะ เรามีการจำแนกตามความเป็นเจ้าของ ตามลักษณะของสถานที่เก็บ หรือตามที่ตั้งนะคะ นี่เราก็ไปท่องมานะแล้วก็วิธีการเก็บนะคะ การเก็บรักษาสินค้าเกษตรนะมีสภาพสดกับแปรรูปใช่ไหมคะอ่านเฉพาะอันที่เป็นของสดนะคะ สไลด์ที่ 9 มีจดบ้างไหมสไลด์ที่ 9เนี่ยมีเพิ่มอะไรบ้างไหมอาจารย์เหมือนมีพูดเพิ่มนะไม่รู้เดี๋ยวลองไปใคร เดี๋ยวถ้าเพื่อนคนไหนจดก็ไปขอดูลอกๆมาก็ได้ จะได้มีอะไรอ่านเพิ่มเติมนะ เสร็จแล้วมาสไลด์ที่ 12 กับ 13 นะคะ 12 กับ 13 เป็นปัจจัยที่ทำให้พวกผักผลไม้มันเสื่อมคุณภาพ ไม่ว่าจะเหี่ยว ไม่ว่าจะสูญเสียน้ำไปนะคะ มีปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอกนะคะ อุ้ย ปัจจัยภายนอกนี่อ่านมาจนถึง 14 ด้วยนะคะ 12 13 14 นะคะ ปัจจัยภายในมีแค่ 5 ปัจจัย ปัจจัยภายนอกก็คือปัจจัยที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวผักผลไม้นะคะ มีทั้งหมด 7 เรื่องนะคะ เสร็จแล้วมาอ่านสไลด์ที่ 18 นะคะ 18 เป็นการที่เราใช้ห้องเย็นในการเก็บผลผลิตนะคะ จะต้องให้ความสำคัญหรือจัดการกับเรื่องอะไรบ้างนะคะมีอุณหภูมิความชื้นสัมผัสอะไรเนี่ยมี 5 เรื่องเนี่ยนะคะ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเก็บรักษาผลผลิตโดยใช้ห้องเย็นทีนี้เรามาดูเรื่องของเทคโนโลยีที่เราใช้ยืดอายุผักผลไม้นะคะ เริ่มต้นสไลด์ที่ 19 นะคะ ไปจนถึง 29 ค่ะเรามีทั้งหมด 5 วิธีใช่ไหมคะ ลดอุณหภูมินะ ลดอุณหภูมิโดยใช้ความเย็นใช่ไหมคะ มีการใช้ความร้อน ความร้อนก็มีทั้งแบบเป็นไอ เป็นน้ำร้อนนะ อันนี้เราก็ไปอ่านรายละเอียดดูนะคะ อะไรถ้าเกิดสมมุติว่าเราอ่านไปปุ๊บ แล้วเราเห็นมันมีแบบอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษเราควรจะอ่านมาบ้างนะ ไม่ใช่ปล่อยผ่านไปนะ มีก็บ้างจดจำมาสักนิดสักนิดนึงบ้างนะ บางอันนะคะ เขาไม่ได้บอกนะว่าจะออกภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะ ก็ถ้ามันมีผ่านตามาเราก็อ่านมาจำมาบ้างนะ อาจารย์ว่าอาจารย์มีภาษาอังกฤษไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ถ้ามันมีก็ควรจะอ่านควบคู่ภาษาไทยมาด้วยหมดแล้วบทที่ 4 มีแค่นี้ค่ะ บทที่ 4ไม่เป็นไรหรอก มันแค่นั้นนะมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ มีหลายข้อมากนะบทที่ 5 ที่เราเพิ่งเรียนไปสดๆร้อนๆนะคะ สไลด์ที่ 5 กับ 6 รูปแบบของการเคลื่อนย้ายสินค้าใช่ไหมคะ ทั้งวัตถุดิบเนาะ สินค้าที่จำหน่ายภายในประเทศหรือส่งออกเนาะ ลักษณะเป็นยังไงนะคะ 5 กับ 6 แล้วก็ไปดูการขนส่งยางพารานะคะ สไลด์ที่ 7 8 9 ใช่ไหมคะ การขนส่งอ้อยนะคะ 10 11 12 นี่แหละนะคะ แล้วก็การขนส่งมันสำปะหลังนะคะ 15 จนถึง 19 ก็คือเรื่องของการขนส่งพืชไร่ยางพารา อ้อยนะคะแล้วก็มันสำปะหลังเสร็จแล้วเราก็ไปขนส่งไข่ไก่กับน้ำนมดิบนะคะสไลด์ที่28ถึง30แล้วก็เรื่องกฎหมายขนส่งนิดนึงนะคะหลักการจัดการที่ดีด้านสวัสดิภาพสัตว์สไลด์ที่32ค่ะไม่เยอะเนาะใช่ไหมคะ เยอะเหรอโอ้โห บางบทเนี่ยอันนี้ไม่ออกต้องเยอะบทสุดท้ายอ่ะยังเยอะอีกเหรอถ้าจะเอาน้อยๆก็เป็นข้อสอบข้อละ2คะแนนอะไรอย่างนี้ไหมล่ะ เพิ่มจำนวนคะแนนเอาผิดปุ๊บก็ไปไงโอ้โหวูบไปเลย2คะแนน ไม่เยอะไม่เยอะ ก็บทหนึ่งมันมีอยู่20กว่าสไลด์เต็มที่ประมาณ30กว่าเองนะไม่เยอะหรอก โอเคเนาะนะคะวันอังคารหน้าเราไม่มีเรียนนะคะไม่ต้องขยันนะไปไหว้พระนะ ไหว้พระสวดมนต์นะขอพร ให้อำนวยเรื่องของการสอบนะคะแล้วเราเจอกันวันที่26ใส่ชุดนักศึกษามาอย่างเดียวเท่านั้นนะไม่รองเท้าแตะนะคะขอเรียบร้อย1วันนะเตรียม power bank อะไรมาเรียบร้อยนะที่มันจะให้อุปกรณ์ของเราสามารถอยู่ได้1ชั่วโมงครึ่งไม่ใช่ให้ใช้แค่โทรศัพท์หรือ iPad อย่างใดอย่างหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ มาแล้วกรุณาดูหมายเลขของตัวเองหน้าห้องนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ให้เข้าห้องสอบอีกทีหนึ่งอ่ะโอเคเนาะเรียบร้อยมีอะไรขาดตกไหมคะมีใครสงสัยอะไรไหมมีไหมมีป่ะคะ ไม่มี35คะแนนหรือมีเหมือนมีคนทำท่าเหมือนจะมี เอามีลืม
ไม่มีทางได้กลับบ้านแล้วเนี่ย
โอเคโอเคกลับไปทำที่บ้านไปไม่เป็นไรกัน ตอบคำถามก่อน ขอบคุณมากอาจารย์ลืมเลยมัวแต่จะกลับบ้านเหมือนกัน
กว่าจะไป เดี๋ยวเอ้ยกว่าจะไปให้กู